สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องนานาต่างๆของเราอีกวันนะครับ วันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นะครับ พูดไปเรื่อยวันนี้จะมาพูดเรื่องการประกอบแบตเตอรี่ที่ จะต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่ง บางท่านก็ใส่บางท่านก็ไม่ใส่นะครับ คือ Active balance นะครับ Active balance หน้าที่ของเขาก็คือทำการ balance เซลล์แบตเตอรี่แต่ละเซลล์ให้มีแรงดันที่ใกล้เคียงกันนะครับ เพื่อว่า จะไม่ให้ BMS มันตัดก่อนเมื่อแบตลูกใดลูกหนึ่งหมดก่อนหรือว่า เต็มก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการเต็มหรือการใช้ใกล้จะหมดเนี่ยเขาให้ตัว Active Balance เนี่ยจะทำหน้าที่ในการเกลี่ย นะครับแต่ประเด็นที่จะพูดในวันนี้ก็คือว่า พูดถึงความผิดพลาดนะครับทำให้เจ้า Active Balance นี้พังนะครับ อันนี้ แชร์เป็นประสบการณ์นะครับเวลาประกอบแบตเตอรี่ ผมประกอบแบตเตอรี่ ลิเธียมมา ได้ ไม่นานนะครับก็รวมๆกันก็จะประมาณ30 ลูกได้นะครับ Active Balance ที่ประกอบใช้ไปแล้วยังไม่พบว่ามันเสียนะครับในระหว่าง ที่ใช้งานนะครับ แต่ ที่พูดวันนี้คือมันเสียที่เกิดจากความผิดพลาดในการประกอบของผู้ประกอบนั่นเองนะครับ มันคือความสะเพร่ามันคือความประมาท เลินเล่อนะครับ เลินเล่อยังไงนะครับ Active Balance เนี่ยมันเปราะมากนะครับ อย่างตัว BMS เนี่ยมันจะมีสายคล้ายๆ Active Balance นะครับมัน มีสาย ลบแล้วก็สาย B1 2 3 4 5 6 7 8 ไปเรื่อยๆจนถึงจำนวนเซลล์ของแบตเตอรี่นั้นๆนะครับ แต่การต่อ สลับสายของตัวหรือว่าข้ามสายของตัว BMS ทำให้ BMS ได้รับแรงดันที่ผิดพลาดมันจะไม่จ่ายกระแสมันจะตัดนะครับเช่นว่า เราข้ามเซลล์ไปเนี่ยมันจะวัดแรงดัน ได้เกินจำนวนของเกินแรงดันของเซลล์มันจะ BMS ก็จะตัดมันจะไม่ทำงานแต่เจ้าตัวนี้นะครับ พลาดไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าผู้ออกแบบเนี่ยทำไมถึงออกแบบมาได้เปราะอย่างนี้นะครับ หมายความว่าความผิดพลาดที่หนึ่งก็คือว่า เขามีสายเรียงมาให้นะครับอันนี้ เราก็จะต่อกับขั้วลบนะครับ เราไล่ไปเรื่อยๆ B1 ก็คือ ขั้วบวกขั้วที่1นับจากขั้วลบนะครับนับจากขั้วลบนะครับ อย่าไปนับอีกฟากหนึ่งถ้านับอีกฟากหนึ่งไม่นะครับเพราะฉะนั้นถัดมาก็คือนับขั้วลบถัดมา 2 3 4 ไปแล้วอันนี้ 7S นะครับ เมื่อไรก็ตามที่เรา ต่อขั้วลบไปนะครับต่อ B1 ไป แล้วตัวเนี้ยข้ามไป บังเอิญว่าเบลอง่วง สะเพร่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วไปผิดช่องนะครับ เสียนะครับ อันที่สองก็คือว่า เวลาประกอบนะครับ บางครั้ง ไม่ใช่บางครั้งคือล่าสุดเนี่ยบางท่านอาจจะมีความ เรียบร้อยรอบคอบกว่านะครับแต่ผมเนี่ย ล่าสุดเนี่ยก็คือนี่ครับสีระเบิดเหตุก็คือว่า ด้วยความรีบเร่งนะประกอบแบตเตอรี่พร้อมกัน4ลูกลูกสุดท้ายมันดึกแล้วนะครับ ต่อไว้อย่างเงี้ยนะครับวางไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปวางแล้วก็ คือปกติแล้วเนี่ยเราจะเอาเทปแปะไว้อย่างเงี้ยมันยังไม่ต่อสายนะครับแปะไว้ก่อนนะครับเพื่อเรียงสายนะครับ แต่ด้วยความรีบเร่งนะครับมันเสียบอยู่อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต่อไปทีละเส้นทีละเส้น คือความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นว่าสายนี้มันหลุดมือนะครับเราต่อขั้วเสร็จไปเรียบร้อยแล้วสายมันหลุดมือแล้ว สายเจ้ากรรมเนี่ย ไปแตะกับอีกขั้ว ที่ไม่ใช่ขั้วของมันนะครับเป็นขั้วอื่น มันเกิดไฟ spark แป๊บเดียวเท่านั้นเพราะมันแตะผ่านๆ แต่แค่แตะผ่านๆแบตเตอรี่แอมป์สูงๆนะครับ BMS เราไม่รู้ว่ามันเสียด้วยซ้ำนะครับแต่พอต่อเข้าไปปุ๊บเนี่ย ระเบิดฟึ่มทันทีเลยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือความผิดพลาดนะมันเวลาต่อเนี่ย จะต้องถอดขั้วแบบนี้ออกนะครับ ต่อ แล้วก็แปะไว้แบบนี้ก่อนนะครับหรือไม่แปะก็ได้นะครับต่อหาอะไรยึดๆเพื่อที่เราจะเรียงสายดีๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามิเตอร์วัดนะครับวัดจากขั้วลบนะครับจับขั้วลบไว้แล้วก็ วัดมาทีละขั้ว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 ถ้าผลบวกของตัว แรงดันผลรวมมันถูกต้องมัน ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็วัดทีละขั้วก็ได้ครับอย่างเช่น B1 B ลบบวก B1 จะต้องเป็นแรงดัน1เซลล์แบตเตอรี่แล้วก็ B1 กับ B2 จะต้องเท่ากับแรงดันแบตเตอรี่ไปเรื่อยครับ B2 ต่อกับ B3 B3 กับ B4 ไปเรื่อยๆ ก็จะต้องได้แรงดันเท่ากับเซลล์แบตเตอรี่แล้วก็เมื่อวัดขา B ลบกับ B7 คือเส้นสุดท้ายจะต้องเป็นผลรวมของแรงดันแบตเตอรี่ทั้งหมดถ้าอย่างนั้นนะต่อ Active Balance เข้าไปได้เลยครับไม่พังนะครับ แล้วก็ไม่ปรากฏว่าต่อไปแล้วพัง ใช้งานอยู่เนี่ยมันพังเองยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอว่าพังเลยนะครับยังไม่เคยเปลี่ยน Active Balance ที่มันเกิดจากการพังโดยตัวมันเองนะครับมีแต่พังจากความผิดพลาดนะครับ แล้วก็ความพลั้งเผลอแล้วก็ความประมาทของผู้ประกอบเองนะครับอย่างผมเป็นต้นนะครับ อย่าหาทำอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ประกอบ จะต้อง ถอดสายแล้วก็วัดสายให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยเสียบ Active Balance เข้าไปนะครับ เป็น ข้อมูลเป็นตัวอย่างให้กับท่านผู้ที่เริ่มจะประกอบใหม่นะครับจะต้องมีความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ ลิเธียมเนี่ยมีแอมป์ที่ค่อนข้างสูงจ่ายกระแสสูงมากๆนะครับเราต่อพลาดนิดเดียวเนี่ย ตัวเนี้ยไปทันทีเลยนะครับไม่มีเวลาให้ ตัวมันเองป้องกันอะไรได้เลยนะครับตายอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านที่นำ แบตเตอรี่มาประกอบใช้เองในบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ